อาชญากรรมหลากหลายคดีสร้างความสะเทือนขวัญหวัดวิตกต่อสังคมไทยจากผู้ผนโทษลักษณะพิเศษที่มีการปล่อยตัวมากขึ้นกลับมากระทำผิดซ้ำการรับมือปัญหาในอนาคตในการเฝ้าระวังไม่ให้มีการก่ออาชญากรรมรุนแรงซ้ำกระทรวงยุติธรรมมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งจึงได้ดำเนินการเป็นมาตรการสองระยะระยะที่ 1. มาตรการระยะสั้นที่สามารถดำเนินการได้ทันที ภายใต้แนวคิดของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่กล่าวไว้ว่ามีคำพูดอยู่ว่าถ้าสังคมรับรู้มีบุคคลอันตรายอยู่ในสังคมนั้นก็จะไม่มีใครเสียชีวิตจึงมีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเฝ้าระวังความปลอดภัยของประชาชนหรือศูนย์เจซ็อกระยะที่2มาตรการระยะยาวเป็นการเพิ่มเติมข้อกฎหมายที่เหมาะสม ในเรื่องของกฎหมายเราจะออกกฎหมายอย่างน้อยๆหลังจากพ้นโทษแล้วควรที่จะต้องติดตามโดยตลอดอาจจะใช้ e m ตลอดชีวิตหรือจนกระทั่งแพ์ลงความเห็นแล้วเขาเป็นบุคคลที่ไม่อันตรายแล้วเพื่อให้การดำเนินงานป้องกันการกระทำความผิดซ้ำมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นกระทรวงยุติธรรมได้จัดตั้ง ศูนย์เฉพาะกิจเฝ้าระวังความปลอดภัยของประชาชนหรือเจซอกเพื่อเฝ้าระวังผู้พ้นโทษ8กลุ่มปัจจุบันกระทรวงยุติธรรมมีการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกสติดตามตัวหรือ EM มาใช้เพื่อควบคุมความเสี่ยงของการกระทำความผิดซ้ำของผู้กระทำผิด8กลุ่มที่ได้รับการพักโทษและให้อาสาสมัครคุมประพฤติเข้ามามีส่วนร่วมในการติดตาม สำหรับระยะที่2มาตรการระยะยาวกระทรวงยุติธรรมได้ยกร่างกฎหมายเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายในสังคมโดยตั้งเป้านำกฎหมายนักโทษคดีร้ายแรงคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญกระทำผิดซ้ำซากออกบังคับใช้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทยสร้างความมั่นใจความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งจะส่งผลถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศไทยในด้านการท่องเที่ยวและการลงทุนในอนาคตโดยเจตนารมณ์ของกฎหมายให้มีการดำเนินการกับผู้พนโทษลักษณะพิเศษคือมีการเฝ้าระวังหลังพนโทษมีการแก้ไขฟื้นฟูเฉพาะรายและมีการดูแลทางการแพทย์ในการบำบัดรักษาจากการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้นเป้าหมายของกระทรวงยุติธรรม ไม่ต้องการที่ผู้ผนโทษกระทําความผิดซ้ำซากและเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังเป็นการคืนคนดีมีประสิทธิภาพสู่สังคมไทย